ไม่คือคุณแบบ
เขาจะให้คุณกอดใครอย่างนั้นหรอ
โอ้
หืม
ไม่คุณอะไม่ช่วยพูดเลยอ่ะทั้งที่ตัวเองเป็นคนพูดอ่ะ
ช่วยในฐานะอะไรครับ
เพื่อนร่วมโลก ได้ไหม ได้ไหมครับ
หลิวหลิวหลิวอ่ะ แต่งตัวสวยๆเลยครับผมอยากดูคนสวยไงอยากโดนคนสวยกอดอ่ะ
โอ้ย
สวัสดีครับท่านสมาชิก ชมรม โอ้มีแต่คนรวย โอ้โห แต่งตัวเหมือนจะไปเที่ยวเลยนะครับเนี่ย
อ๋อวันนี้มีผับค่ะ โอ้ยคุณช่วยพูดหน่อยได้ไหมอ่ะคุณไก่โอ๊ก
ผมได้อะไรอ่ะผมเจอคนผมได้อะไร
โหมันต้องมีแบบแลกเปลี่ยนตลอดเลยเหรอ เราหนีเลยได้ไหมอ่ะ
เอาจริงไหม
เอาจริง
หนีจริงอะ
เอาจริง เว้ยแต่เราหาทางไปลักลอบเอาเพื่อนมาก่อนได้ไหมอ่ะ เพื่อนยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลยอ่ะ
อ้าวแล้วคุณทิ้งเพื่อนทำไม
อ้าว ลืมค่ะกลับไปเอาก่อน คุณขับไปใช่ป่ะคะเนี่ย
โอ้ผมนี่มือโปร
เพื่อน ซิลิน
เห็นคุณมาไงก็เลยไม่กล้าพูด
ซิลินลืมกระเป๋าไว้ในรถอ่ะขึ้นมาก่อน
<laughs> เขาเขาให้ผมพาหนีนะครับเขาจ้างผม
จริงปะเนี่ย ถ้า
มันก็ขึ้นมาส
อ้าวแล้วคุณจะลงทำไมครับ
ิ
ไม่จะหนีมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่หรือเปล่า
อ้าวก็ผมก็บอกเขาตรงๆไง
โห
มึงจะหนีจริงเหรอมึงคิดให้ดีๆนะ
กลัวอะไรครับคนเหมือนคน
โอ้ซีลินถ้าเกิดเราอยู่เราจะโดนกระทืบ
แต่ถ้ามึงไม่ไปเคลียร์
งั้นมึงก็ตัดสินงั้นมึงตัดสินใจมา
ไม่ใช่ถ้ามึงไม่ไปเคลียร์ตอนเนี้ยถ้าเขาตามหามึงเจออีกรอบนึงอ่ะ
โอเค
ลงเพื่อ
พูดเล่นครับพูดเล่นครับ
ไม่อยากเป็นใจ
เขาจะหนีครับเมื่อกี้
ไม่ไม่ได้หนีเลยฮะ
โลกาไม่ได้โหล
เขาจ้างผมหนีด้วยเขา
ไม่
เจตนา
บอกเขาจ้าง
ครับ
คือตั้งใจหนีนะ
ผมหนีด้วย
คือถ้า
วันเนี้ย
ถ้าหนีมันหนีไปนานแล้วครับ
เจตนาตั้ง
ไม่
เมื่อกี้
ตั้งใจ
ไม่อย่างนี้
คุยกัน
หนี
คือ
เฉย
คือโทษหนักก็ต้อง คือเบาแล้วก็ต้องหนักแล้วล่ะเพราะว่าคุณจะหนีอ่ะ
ตนาครับ
ทำอะไรกันครับวันเนี้ย
มันมันดูออกอ่ะบอกแบบหลอกให้หลอกพวกผมอ่ะเหมือนพวกผมไม่รู้อ่ะว่าแบบเอ้ยลืมกระเป๋าในรถให้ขึ้นรถอ่ะแล้วจะหนีอ่ะเนี่ยผมรู้นะ
โหลแจ็คทำอะไรแจ็ค
ๆไม่ครับคือถ้าหนีอะเราให้เพื่อนเราหนีไปแล้วเข้าใจไหม
โหลแจ็ค
ทรงจะหนีอ่ะทรงดูออกอ่ะทรงดูออกอ่ะ
เขาคุยเรื่องอะไรกันวะเฮียกูยังไม่รู้เรื่องเลย
มันไม่มีหนีครับไม่มีหนี
ตอนเนี้ยทรงดูออกอ่ะ
แต่เมื่อกี้ พี่ผมบอกว่าคุณจ้างเขาพาหนีเนี่ยครับ คือไง
คุณเชื่อคนแบบนั้นเหรอครับ
เอ้าเออ
เราเขามีอะไรให้ผมไม่
อ้าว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 
เขา
เชื่อ
เจต
อ้าว
พูดไปไปเรื่อย
เจตนา
อ้าวด่า
อ่ะ
เจตนามันดูมันดูชัดอะตอนเนี้ย
กูด้วยอ้าวด่ากูด้วย ด่ากูเป็นคนสับผับเอ้ยสับผับเอ้ย
เฮ้ยปกติแบบ
สับเอ้ย
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนลืมกระเป๋าในรถอ๋อ
อืมไม่มีหรอกนะ
อะไรนะมึงพูดว่าอะไรวะ
ผมดูไม่ออกเลยมั้งครับเนี่ย หรือเออหรือยังไง
เออช่างแม่งแล้วกัน
ตอนแรกว่าจะเบาๆนะครับแต่ว่า
นี่คุณทำตัวเป็นเด็กเลี้ยงแกะเลยเหรอ
<laughs>
ฮะคุณเลี้ยงแกะใส่ผมเหรอครับ
หนูไม่ได้เลี้ยงแกะฮะ
หนูเลี้ยงไก่บอกเฮ้ยหนูเลี้ยงไก่
เลี้ยงไก่เหรอพี่
แล้วคุณเลี้ยงอะไรครับ
ใช่ เออ
คุณเลี้ยงอะไร
เลี้ยง
เออ ไม่ได้เลี้ยงอะไรเลยฮะไม่ได้เป็นเด็กเลี้ยงแกะไม่ได้โกหกด้วยฮะ
เลี้ยงไก่วะอะไรเลี้ยงไก่วะ
หนูเลี้ยงไก่ด้วยเลี้ยงแกะ
ไม่เลี้ยงครับ
ฟันหัวเรื่องมันนึงอะ
ไอ้เหี้ย แต่ว่าอุ้มได้พรุ่งนี้นะครับผมว่าเราไปเคลียร์พรุ่งนี้ไหม อุ้มพรุ่งนี้
โอ้โห เออเคลียร์วันนี้เลยก็ได้ครับ
<laughs>
อืม
กูผมดับเหรอ
ฮัลโหลแจ็คทำอะไรเพื่อน กับ คิดถึงนายเนี่ยเพื่อนแจ็คเพื่อน
เอาเราคุณไม่พูดอะไรหน่อยครับ
โอเคเดี๋ยวคุณต้องรับบทลงโทษละแต่แต่คุณต้องรับบทลงโทษละ
รับยังไงคะ
ผมบอกเลยเมื่อกี้ก็เมื่อกี้ที่ผมบอก
รับสองคนเลยไหม
เดี๋ยวคุณอ่ะเอาคุณอ่ะคุณเป็นคนพูดอ่ะ คุณอ่ะเอาคุณนะครับที่ผมบอกเมื่อกี้
ให้ให้ทำอะไรเหรอคะ
โอ้ยสบายครับเรื่องนั้นเรื่องเล็กมากผม ใครมีคนดูเยอะขึ้นผมก็ดีใจด้วยครับ
เนี่ย กอดเนี่ย
ผมสนับสนุนทุกคนอยู่แล้ว
บอกคุณอ่ะ
ชิว
อ่ะ กอดเลยครับกอดเลย หรือไม่คุณก็ป้อนลูกอมก็ได้นะเอาจริงแล้ว
อะไรนะคะ
ป้อนลูกอมครับป้อนลูกอม ไม่ได้ใส่หมวกอะครับ
โอ้โหดูลิงเขาดิ
<laughs>
ถ้าถ้ากอดแล้วก็คือจบเลยใช่ไหมคะ
ตัว
ปอลมด้วยครับปอลมด้วย
ไม่มีลูกอมเลยค่ะ
เอ้ยมาหยิบลูกอมมาดิไอ้เมโล
โอเคเพื่อนได้แป๊บนึงเดี๋ยวเอาลูกอม
ให้ให้ให้เพื่อนหนูป้อนลูกอมได้ไหมฮะเขาป้อนเก่ง
ไอ้คุณน่ะเป็นคนคุณน่ะเป็นคนเริ่มคุณเป็นคนทำ
ไม่เราอะเราอะเราอะ
กอด
เธอไม่ชอบแต่เธอเธอชอบอาซัมชัน
คุณต้องกอดแบบ คุณทำพ่อรักด้วยนะคุณกอดคุณต้องแบบทำเสียงแบบว่าพ่อรักด้วยนะไม่ใช่คุณกอดเฉยๆนะ
<laughs> เธอไม่ชอบกอทอเธอชอบอาซัมชัน
เฮ้ยมันมันจะเยอะไปหรือเปล่าครับเพื่อนเราทำไม่เป็นหรอกอย่างนั้นอ่ะ
ใช่ค่ะไม่เคยทำกับใครเลย
งั้นงั้นก็งั้นก็ค่อยเคลียร์พรุ่งนี้รอห่อมาพอดีครับ
โอ้ย เรื่องเกิดจาก ตัวเขาบอกตัวแล้วกาอย่าเชื่อใจคน
ป้อน
มีหนวดมันไว้ใจบ่ได้เนี่ย
อารมณ์คุณเอาง่ายทำ รักด้วยเอาง่าย
ปัญหาส่งตีนคือมึงอ่ะ
อุ้ย พี่จานม เอาอีกแล้ว ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับห้าสิบกิฟต์ซับขอบคุณครับพี่ชานมขอบคุณนะครับขอบคุณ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 ครับ
ก็นึกว่าเขาจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนเปลี่ยนตัวเปลี่ยนใจแล้วไงเพื่อน
เปลี่ยนตัวเปลี่ยนใจคือแล้วเพื่อน
กับตัวกับใจอ่ะนึกว่าเขาจะเป็นคนดีแล้วอ่ะ
ฝากขอบคุณพี่เขาด้วยนะครับ
คนไหนครับคนไหนอะอันนี้คือพูดกับคนนี้เหรอพูดกับ
ใช่ค่ะใช่
เพื่อนผมที่ใส่หมวกเหรอ
อ้าว
อ่ะ
เขาเป็นคนกะล่อนปิ้นป้อนเนี่ยเพื่อน
อ้าว
เชื่อใจบ่ได้สักอย่างแล้ว คนผมสีแดงอ่ะ แต่เอาอะไรแต่คำพูด สัญญาลมๆแรงๆทุกอย่าง
ทีเอมี่ดอททวิตดอททีวียูเอสอีอาร์เอ็นโอทีไอ
ไม่ใช่ผมนะผมไม่เคยคุยอะไรกับคุณขนาดนั้นนะคุณหมายถึงใครนะ
อ๋อ
ซีอีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแจ็คกี้
อะปะไม่มีอะไรครับพูดไปลอย
แปลกๆนะครับเนี่ย ผมไม่เคยไปสัญญาอะไรกับคุณนะ
ๆครับพูดลอยๆครับโทษนะครับ
แต่ไอ้ต๊อบเคยสัญญานะ
ไม่เออ
ไอ้ท็อปไหนไอ้ท็อปไหนครับ
เนี่ยต๊อบเนี่ยต๊อบเนี่ย
มันไม่มีหรอกครับไอ้ท็อปอะไรนั่นนะมันไม่มีหรอก
เนี่ยต๊อบเนี่ยต๊อบเนี่ย
สัญญามันแค่ไม่มีอะไรหรอกเพื่อนมันแค่ลมปากอะ ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป
คุยกับใครครับอันนี้คุยกับใครอะ คุยกับใครครับอันนี้คุยกับใครอะคุณคุยกับใครเนี่ย
พูด <laughs> ไม่ครับคิดในใจครับมันดังไปหน่อย
อ้าวรออะไรครับเนี่ย
มามะ มามะ มามะ
รออะไรครับเนี่ย
ใน สาวกอดอะชิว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 ๆอะเอาง่ายชิวๆอะชิวๆอะ
หนวด
วันนี้ยินเสียงอะไรนะ
หนวด หนวดแบบว่า
บอกคุณว่า บอกคุณว่าอะไรคุณ
หนวดแข็งมากเลยค่ะเมื่อกี้พูดไม่ออกเลย
อ่ะเอาเกาะข้างหลังผ่านข้างหลังก็ได้ครับอ่ะจะได้ไม่โดนหนวดนะ
ไม่แล้วทรงผมที่มัน เหมือนไก่ของคุณมันจะเสียทรงไหมอะกอดจากข้างหลังอะ
หึ
ไม่แล้วคุณชอบเกาะข้างหน้าหรือว่าข้างหลังอะ ฮะคุณชอบเกาะข้างหน้าหรือข้างหลังครับผมอยากรู้อะ
ชอบโดนกอดฮะ
นั่นแหละข้างหน้าหรือข้างหลังอะ
กลิ่นหอมเหมือนกลิ่นหมาเด็กไหมครับเมื่อกี้ก่อนเมื่อกี้กลิ่นหอมเหมือนหมาเด็กไหม
ข้างหลังแล้วกัน
คนใส่หมวกเขาชอบแบบเกาะตะแคง้อะครับ
โอ It's you so dead so โทษเพื่อน
กลิ่นเหมือนหมาเด็กไหมครับ
ไม่ค่อยเหมือนค่ะลืมลืมไปแล้วค่ะกินหมาเด็กอะ
อ้าว
กินยังไงล่ะคะ
ลืมง่ายจังครับ
It's so dead is so
โอ้โห
อันนี้เพลงอาหรับหรือเปล่าครับ
อ้าว โอเคครับ
ผมไม่ได้ยินเสียงอะนะเมื่อกี้ตอนคุณกอดอะ
ฟังมาผิดไง
โอ้ยต้องเป็นเสียงแบบไหนล่ะคะ
It's so sea sea
เวลาคุณกอดเวลาคุณกอดคุณเสียงเป็นยังไงนะครับ
ก็ปกติเป็นคน พอดรักแบบเงียบๆอยู่แล้วค่ะ ไม่ไม่ค่อยมีเสียงอะไรเท่าไหร่
เอ้าคุณเพิ่งคุยผมไปว่าคุณไปย้ำอาวุธใครมาวันก่อนอะ
คุณพูดเองเออเอง
<laughs> คุณเพิ่งไปห่อศพเขามาแล้วคุณแบบ
ไม่คุณอ่ะพูดเองเออเอง
แล้วคุณไม่พกบัตรประกันด้วย เอ้ยเขาบอกเอ้ยเขาไม่พกบัตรประกันมาแล้วคุณก็ย้ำเขาต่ออะ คุณบอกผมก่อนที่คุณจะไปเจอคนที่คุณไปด่าเขาเนี่ย
ก็มันไฟใหญ่อะค่ะไฟใหญ่อะ
คุณไปนัดไฟใหญ่มาไม่ใช่เหรอคุณก็ต้องเซียนหรือเปล่า
มันมันไม่ทันไปเอาบัตรประกันหรอกค่ะ
It's so see daddy home เอ้ยโอ้
โอ้โห
หล่อหล่อ
นึกว่าต้นฉบับ
อืม
นิดนึงครับผม
เวอร์ชันอาหรับอะครับ
ฮะ
ครับ มันมีอย่างครับพูดไปเรื่อยครับ
เอาไงผมกินไม่เหมือนหมาเด็กหรอครับผมกินกล้วยหอม
ฮะ
ลองหอมดูเลยครับกินกล้วยเลย บานาน่าครับบานาน่า กล้วยหอมจอมซนอะ
เพื่อนเขาไม่ได้เล่นอะไรอยู่ใช่ปะ
ไม่ได้เล่นครับ
เขากูตามไม่ทันอีก
ผมพูด
โอเคค่ะ
ไม่รู้อ่ะเพื่อน
เฉยๆก็คุณบอกผมกินเหมือนไม่เหมือนหมาเด็กไง
โอเค คนยิ่งโง่ๆอยู่อ่ะ
เอาคุณจะทำเมื่อไหร่เนี่ย โดนเขากระทืบผมไม่รู้นะ
ไหนอะคุณผมรอนานแล้วเนี่ย
แต่ขับห่อเลยก็ได้มั้งถ้าอย่างงี้
โห
อะไรครับเสียงอะไร
ไม่คุณทำเสียงอะไรของคุณนะครับ
โห
เสียงโหก่อนแล้วโห
เวลาคุณกอด
กลิ่น
อะไร
นี่คืออะไร
เหมือน
คืออะไร
เหมือนอะไรครับ
ไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไร มันหนูทำเสียงไม่ได้จริงๆค่ะหนูไม่เคยกอดใครเลย
แค่ฟันผมเหลืองคุณเคืองผมเหรอฮะ
ซิลินนายอ้อนวอนให้เขาลดโทษได้ไหมอ่ะ
<laughs>
คนคนผมแดงๆอ่ะ
เนี่ยคุณแค่กอดนะคุณทำ
ไอเนี่ยก็คุณ
คุณแค่กอดแบบเต็มใจอ่ะนั่นเองมันก็จบแล้วครับ
เมื่อเมื่อกี้เต็มใจมากเลยค่ะ
กอดแบบเต็มใจอะครับ
อืมผมยีฟันให้ดูแล้วฟันผมเหลืองคุณเคืองผมไหมล่ะฮะ
เครื่องโอ้ยไม่ไม่เคือง
<laughs> ฮะ
ฮะ
ค่ะไม่เคือง
อ๋อ
ถ้าผมขอแค่แบบเหมือนที่พี่ผมบอกกับคุณ
เหลืองแค่ไหนก็กอดได้ค่ะ
กอดแบบจริงใจอ่ะ
ซิลินทำให้ดูหน่อย
ทำไม่เป็นเพื่อน
ไม่คุณอ่ะคุณอ่ะเอาคุณอ่ะ
ไม่ถนัดเพื่อนเอาเลย
กอดแบบจริงใจเหรอ
ใช่จริงใจแล้วแบบลึกซึ้งอ่ะ
กูไม่เคยกอดใคร
กอดกอดนะกอดกอดนะหัวไก่ หัวไก่โอ๊กกอดกอดนะ
เอ้าก็ถามผมสิเอ้ยถามเขาสิถามผมได้ไงผมไม่รู้ผมก็เป็นแค่หุ่นเชิดเฉยๆครับ
ได้ไหมคะ
อืม
ไงดีเจสเพื่อน
ได้เถอะนะคะ
สักทีไปอีกสักทีอีกสักที
เอาเปลี่ยนจากหัวไก่โอ๊กเป็นแบบว่ากอดกอดนะเบบีอย่างนี้ได้ไหม
อ่าเอออ่าอ่าลองลองเปลี่ยนศัพท์ดู
กอดแฟนนะครับคิดซะว่าข้างหน้าเป็นแฟนคุณอ่ะ
ใช่
กอดกอดนะครับเบฟ
เอ้ยผมตั้งลำโพงครับผมไม่ได้ไม่ได้เนี่ยเมื่อกี้
เอาใหม่ครับเมื่อกี้เขา
เออเมื่อกี้เหมือนเมื่อกี้เหมือนไม่ได้ไม่ไม่โดนนะเมื่อกี้
ไม่โดนครับไม่โดนไม่โดน
ที เอ็ม อี ดอท ทวิต ดอท ที วี ยูเอส
เอาใหม่เอาใหม่
อี อาร์ เอ็น โอที ไอ ซี อีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแจ็คกี้
กอดกอดครับที่รัก ดีกันนะ
โอ้โหคุณคุณใส่อารมณ์เหมือนเนี่ย
อุ้ยไม่ได้ใส่อารมณ์เลยค่ะ
อันนี้เหมือนเหมือนเหมือนกัดฟันพูดป่ะเจส
มันเคี้ยวอะไรขนาดนั้นนะครับ
เออใช่ ขอแบบเสียงแบบไอ้นี่ได้ไหมเหมือนคุยกับแฟนแบบเสียงอ้อนๆอ่ะได้ไหม
คุณง้อแฟนนะแฟนคุณงอนอยู่อะ
ยืนดีๆได้ไหมคะ
แข็งเกิน
ไอ้ก็กอดไปเลยก็ได้เป็นไรเลยใช่ไหมล่ะเจส
เดี๋ยวเขาก็บอกไม่โดนอีกอ่ะ
สกปรกคือผมเอง
คุณก็ไปกอดข้างหน้าเขาสิ
โสโครกคือผมเอง สาวคนนั้นที่ผมเลง
ไปข้างหน้าเขาอะ จะได้เห็น
เขาไม่ตอบจะผมเซ็งสกปรกคือผมเอง
ดีมาก
โสโครกคือผมเอง
<laughs> อะไรคุณไปไหน
สาวคนนั้นที่ผมเลงเขาไม่
เป็นอะไรครับ
คุณยืนดีๆได้ไหม
ตอบจะผมเซ็ง
ทำดีดี
คะ
ดูดิกูอ้วนจัด
มาก ทำต่อไป
ติดมาไม่
โอ้ยคุณยืน
กอด
เคยบ้วน
ตรงๆสิ
สิครับคุณกอดสิครับ
ปากกินปากเหมือนชักโครกอ่ะน้ำหนักโคตรหนักโคตรสาบอะกินตัวคนอื่นติดยา
กอดกอดนะครับไก่ตัวน้อยดีกันนะ
สกปรกคือผมเองฟันเหลืองคือผมเองเนี่ยโสโครกคือผมเอง
โอเคไหมคะแบบนี้โอเคไหม
สาวๆที่ผมเล็งอ่ะเออ
อุ่นไหมแจ็คเมื่อกี้ ถ้าไม่อุ่นต้องกอดใหม่อะ
อือหือ
หืม
อะไรนะครับเมื่อกี้
เฮ้ย มาแล้วเพื่อนเมื่อกี้เหม่อแจ็คอะไรนะเจษ
อ้าว
อะไรนะเจษพูดอะไรนะ
นายต้องทำใหม่ถ้างั้นเอ้ยคุณต้องทำใหม่ดิเพราะเขาเพิ่งมาเนี่ย
ไม่ผมให้เขากอดเพื่อนเขาเนี่ยเขา
อ๋อ
อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
แหมคุณ
จิกจักจิกจักยึกยักยึกยือ
ฟังผมนะ คือผมเห็นคุณอ่ะมีกุ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกับคนชื่อคิวอะครับ
ฮะ
ผมแบบเออ
ไม่มีเลยค่ะ
ดีกับเพื่อนผมแบบทำไมต้องมาเขินด้วยครับกับคนชื่อคิวที่แบบว่า ไม่อยากพูดนะครับคนชื่อคิวอ่ะเขาแบบยังไงนะเจษพูดดิ
เขาไอเนี่ย
ฟรีเขาฟรีสไตล์อ่ะคนเนี้ย
ชอบไปเนี่ย บีบอยจัดเลยอะคนเนี้ย
โอ้โห
โอ้ทำไมต้องเขินเขินกับเพื่อนผมด้วยอะแต่คนชื่อคิวนี่คือเขาแบบอันนี้แล้วนะ
บอยอะ ฮัลโหลครับ
นักล่านักล่าอาหารอะโทริโกะอะ
แค่ฟันกูเหลือง
ใช่เหรอคะ
ใช่ครับ
มึงเคืองกูเหรอ
ใช่เหรอเขาเคยไอ้นี่ด้วยเหรอคนเนี้ย
ใช่เคยเห็นเคยเห็นถ่ายรูปคนคนพี่คิวอยู่ใช่ไหมครับ
แค่ฟันกูเหลือง มึงเคืองกูเหรอ
ใช่ไหมใช่ไหม
คือ คือว่าตอนนั้นมันมีเหตุการณ์ที่จำเป็นต้องทำค่ะตอนนั้นอ่ะ
โอ้ยมันเหตุการณ์อะไรอะครับ
แค่ฟันกูเหลือง
มันคือยังไงเหรอ
แล้วพี่คนเนี้ยเขา
มึงเคืองกูเหรอ
กินโป๊กเกอร์หนูไปแบบขี้โกงขี้โกงหนึ่งล้านบาท เขาเลยบอกว่าถ้าเกิดอยากได้คืนก็ต้องไปเอ็นพี่คนนั้นน่ะผมสีทองแล้วพอหนูไปเอ็นปุ๊บ
แล้ว
เขาก็ไม่จ่าย
อ๋อ
แล้วอันนี้ก็คือสถานการณ์บังคับไม่ใช่เหรอครับแล้วทำไม่ได้เหรอ
แถมตอนนั้นอ่ะเขาซื้อ
เหรอครับทีซี
อะไรสักอย่างหนึ่งจากหนู เขาก็ไม่จ่ายตังค์เขาบอกให้ไปเก็บที่พวกพี่เอาแต่หนูไม่กล้าไปเพราะกลัวโดนกระทืบ
อืมอันนี้ก็จะโดนกระทืบเหมือนกันเนี่ย รู้ไหมเนี่ย
ก็เหมือนกันนะ
อืม อันนี้อาจจะหนักกว่าก็ได้นะคุณมีห่อมา
โห
แค่ฟันผมเหลืองคุณเคืองผมเหรอฮะ
ยังไม่รวมกับหลายๆเหตุการณ์ที่พี่เขาบิดนู่นนี่นั่นหนู
แต่อันนั้นคุณก็ต้องเคลียร์ เรื่องของคุณหรือเปล่าแต่อันเนี้ยคุณด่าผมอะ
ขอโทษครับ พี่สุดหล่อหนูขอโทษ
ขอโทษผมเหรอไม่เป็นไรคร
ขอโทษพี่คนันั้นครับ
บอ้าว
สิบเจ็ดเดือนแล้วแจ็คกี้เก้าฮาร์ทครับ
ขอบคุณครับ
ง่ายจังเลยขอโทษ หอมแก้มพี่ผมสิ
หนูยอมเป็นขี้ข้าหนึ่งวันเลยแต่ว่าดีกันได้ไหมคะ พี่คนนั้น
ไม่ผมบอกให้คุณทำอะไรอะ
อืมมันหอมไม่ได้จริงๆค่ะ
อ่าคุณยังกอดได้เลยแค่หอมเองครับ
หนวดพี่เขามันทิ่มอะค่ะ
อ้าว
ก็ทำไม่ได้เหรอครับ ก็แค่หอมแก้มเอง
อันอันนี้ไม่ได้จริงๆค่ะไม่ได้จริง
แค่หอมอะนะคุณทำไม่ได้เหรอ
เนี่ย แบบเนี้ย
ๆใช่ค่ะไม่ไม่ได้จริง
ทำไมทำไม่ได้อะครับ
โอ้โห แต่ผมเห็นรูปคุณนะครับ
คือเพื่อนผมเพื่อนผมไม่ใช่คนชื่อคิวเหรอ คนชื่อคิวที่เขาเป็นนักล่าอาหารโทริโกะอะ
คืออันนั้นหนูก็ท
ที่เขาชอบปรุงชอบปรุงอ่ะชอบชิมอ่ะนักชิมอ่ะ
โหคุณนี่ก็แซบอยู่นะวันนั้นอะ
คือคือเขาชิมไม่ทั่วนะครับคนชื่อคิวอ่ะ
ำโอ้โห
ตัวชิมแหละผมเรียกเขาตัวชิมอ่ะ
ซิลินช่วยด้วย ซิลินนายเคลียร์กับพี่ผมแดงให้หน่อยสิเขาจะลดโทษให้อ่ะ
โอ้ยเขา เขาจะเคลียร์กับมึงหรือเปล่าเพื่อนเขาไม่ได้เอาเรื่องกู
ไม่คุณคุณน่ะเคลียร์กับผมเนี่ยผมบอกให้คุณหอมแก้มเนี่ยคุณด่าผมอะ
เฮ้ยหอมแก้วมันมันมากไปหรือเปล่าครับพี่
มันมันมันไม่ได้จริงๆค่ะหอมแก้มอ่ะ
ใช่เราเป็นผู้หญิงอะ
แล้วทำไมแบบในรูปคุณทำได้ครับผมได้รูปมันอะ
อันนั้นมันเป็น
รูปไหนอะครับ
เอ่อเป็นงานค่ะเป็นงานค่ะ
ส่งมาดูดิ
รูปนี้ครับรูปนี้เดี๋ยวผมโพสต์ทวิตให้ดูแล้ว
ไม่เพื่อนอันนั้นน่ะโดนโดนจ้างไป
นี่ครับ แบบเนี้ย
โอ้โห
โหมึงทำตัวแบบนี้เหรอวะ
โอ้โห
โอ้
เนี่ยแบบเนี้ยครับ
อะไรเนี่ย
โอ้โห
กูไม่มีหน้าที่จะอยู่ต่อไปแล้ว
แค่หอมเองครับคุณทำไม่ได้เหรอ น่า
ทำไม่ได้จริงๆค่ะทำไม่ได้จริง
หอม
มาเวลาคุณหนึ่งอาทิตย์เนี่ยเดี๋ยวจิมเบอรี่มาแล้วผมไม่อยากคุยแล้วนะลองรอคุยพรุ่งนี้ถ้าคุณไม่ทำอ่ะ
อยากแค่คุณหอมแก้มอะผมมีเวลาต้องไปต่อไง
เอางี้เดี๋ยวโดนหนักเดี๋ยวหนักกว่านี้ดีกว่าแจ็คเดี๋ยวเอาเดี๋ยวผมคิดโทษหนักกว่านี้เลยเพื่อนถ้าคือคือเนี่ยอันนี้คือเขาแบบดึงคือเขาแบบว่าไม่ทำอ่ะ
อืม
ที่ผมเห็นว่าคนชื่อคิวอ่ะที่เขาเป็นนักชิมพวกแบบโหเป็นเป็นแบบ
ๆให้หอมยังไงคะให้หอมยังไง
คนชื่อคิวนี่แบบ
ทำไม่เป็นหรอกนะให้คุณหอมแทนได้ไหม
อ้าวอ้าวอ้าว
คืออะไรครับ
คืออะไรครับอันนี้
อะไรครับ
อ้าว
คือคือหนูหอมใครไม่เป็นเลยค่ะ
โอ้โหแล้ว แล้วคนชื่อคิวอะครับผมเห็นรูปอะ
โอ้ยอันนั้นเขาลวนลามหนูค่ะแค่จ้างไปเอ็นไปคุย entertain เฉยๆแต่ว่าเขาว่ามาลวนลามหนูคือเขาอะเรียกให้หนูลงไปห้องข้างล่างแล้วเขาก็ลวนลาม
ใช่เหรอ
แต่ในรูปไม่น่าลวนนะในรูปนี่สมยอมเลยนะ
เขาเขาลวนลามหนูค่ะ
เอาถ้าเขาลวนลามทำไมในรูปหนูรูปหัวเขาด้วยอะครับ
คือตอนนั้นหนูกำลังจะ จิกหัวเขาออกมาค่ะ
แต่ในรูปมีหน้าคุณเข้าใกล้เขาไปแล้วนะ
ให้เวลา ทำใจ
ไม่ไม่ค่ะเขาว่าลวนลามหนูหนูก็เลยจะ จิกหัวเขาออกมา
นะครับ
นะคุณ เดี๋ยวให้มันจบไปเถอะครับเชื่อผมดิ
อืมจะไปยากอะไร
แค่หอมเองเดี๋ยวเอา จะพูดอะไรอ่ะแค่คนในรูปคุณยังทำได้เลยครับ
อืม เออ
หอมแป๊บเดียวเรื่องจบ
ไมาอันอันนั้นเพื่อนโดนบีบบังคับหรือเปล่าครับมันไม่ได้อยากทำไงครับ
ถ้าคุณไม่ทำผมแทงคุณแค่นั้นเองครับ
คุณจะแทงใครครับ คุณจะแทงใครครับ คุณจะแทงใครครับ
เลยครับคุณเอาสิคุณเอาสิครับคุณเอาสิ
บอกผมเองนะครับว่ายอมเป็นขี้ข้าผมหนึ่งวันผมเนี่ยผมก็ให้คุณหอมแก้มพี่ผมไง คุณพูดเองนะ
มันไม่มีไม่มีทางอื่นอีกแล้วครับทางอื่นมีอีกไหมครับ
ใช่ครับที่มันไม่ใช่แบบแบบเนี้ยคือหนูเป็นผู้หญิงมันมันดูไม่ดี
คือคุณ ไอโอ้โหที่คุณไปกับคนชื่อคิวอะครับ
มันเขาลวนลามหนูค่ะ ได้โปรดเห็นใจเถอะนะคะ
คนชื่อคิวนี่ตัวนี้เลยนะตัวโรคจิตเลยนะครับ
จริงเหรอคะ
ตัวอเปหิเลยอะตัวนั้น
เฮ้ยร้านจิวเวลรี่มาแล้วเพื่อน
อมตะนครอะเขาเรียกเขาเรียกคนชื่อคิวว่าอะไรหรอปะโอปาติกะเกิดอมตะ
โอ้โห
ใช่ครับแต่คุณไปกับเขาอะคุณคิดเอาดิ
นี่ผมขอเนี่ยผมขอแค่ฟืดเดียวอะฟืดเดียวอะ
อ่านนะครับ
คือวันนั้นน่ะเขาเขาอะ ให้หนูป้อนลูกอมนี่แหละค่ะ
โอ้โห
พอหนูป้อนแล้วเขาก็บอกว่า
โห
มีอย่างอื่นที่หวานกว่าลูกอมอีกนะ
โอ้โ
โอ้
โห
ห
โห
นี่คุณหลุดพูดออกมาเองนะ
โห
ไม่ก็เขาบอกหนูแบบนี้อ่ะ
อย่างเฮียเลยสัตว์
เอาแสดงว่าคุณก็ตอนใช่ไหม
โหเฮียจริงดอกนี้อย่าง
ก็
บอสอยู่แล้ว
เฮียเลยสัตว์
ทำตามหน้าที่ค่ะตอนนั้นน่ะ
ดูรูปดิเพื่อน รูปซะขนาดนั้นอ่ะจิกหัวซะขนาดนั้น
อ่ะในเมื่อคุณพูดมาขนาดเนี้ยผมแค่ให้คุณหอมแก้มเนี่ยมันก็ไม่น่าจะหนักหนาอะไรหรือเปล่า ถูกไหม
แล้วมันต้องหอมยังไงเหรอคะต้องมีคนสอนก่อน
มันก็หอมครับหอมหอมฟอดอ่ะ ตรงนี้คุณอยากให้ใครสอน
อ่า เนี่ยพี่ผมแดงกับเทสกับพี่คนนี้ได้ไหมคะ
ไม่ใช่เจ็ดไม่ใช่ศูนย์ห้าสาม
อะไรครับอันนี้คืออะไรครับเนี่ย ผมทำอะไร
พี่อะ test test ให้ดูหน่อยได้ไหมคะกับพี่คนเนี้ย หนูจะได้รู้ว่ามันทำยังไง
ผมหอมไม่เป็นครับ
นั่นแหละหนูก็เป็นแบบพี่เลยในเมื่อเราทำไม่ไม่เป็นเหมือนกันอะเราต้องเข้าใจกันหรือเปล่า
ใช่เพื่อน แค่กอดกูยังไม่เคยเลยเพื่อนจะไม่เคยกอด
เฮ้ย ร้านเพชรมาละ พาเขาไปร้านเพชรเลยดีกว่าไปเพื่อน ไปคุณมาเลยคุณถ้าคุณหนีนะผมบอกเลยผมจะขับ บี เอ็ม อุ้มคุณอะแล้วผมวิ่งสี่ร้อยอะไม่มีใครช่วยคุณได้นะ
ง่ายเดี๋ยววันเนี้ยคุณผมต้องเห็นคุณหอมอ่ะ ผมต้องเห็นคุณหอมมันนะแค่นั้นแหละ
บอกแล้วใช่ไหมอย่าไปไว้ใจคนใส่หนวดเนี่ย
แต่กูตีบัตรประกันแล้วนะ สามใบ
ขอมั่งได้ไหมขอมั่งใบหนึ่งได้ไหม
โอ้ย
ไม่ให้ฮะ
เอา
มันจะมีหน้ามาขออีกอ่าอย่างเออแต่โอ้ย
เออตัวเองอ่ะเป็นคนเริ่มอ่ะ
มึงเกิดไปเชื่อเขารอบนึง
โอ้ยก็กูก็โง่แบบเนี้ยตั้งนานแล้วว่ะ
แล้วพออีกรอบนึง ที่เขาบอกจะพาหนีเขาดันไปบอกว่ามึงไปจ้างเขาหนีโอ้ยอีจันเง่ากูบอกว่าจะสรรหาคำไหนมาด่ามึงแหละ
กูไม่ได้จ้างเขา มึงสิโง่มึงอะ ก่อนไอ้ควาย
เหี้ย โง่แบบนี้ไงถึงโดนเขาหลอกกี่รอบกี่รอบประจำอ่ะ โอ้ยห่าฝาดมึงเอ้ย
โอ้ ทำไมว่าร้ายกันเกิน
อ๋ออันนี้คือปกติครับเป็นการคุยกัน
เราเข้าไปเลยไหมครับเราไปจอดข้างในเลยนะเราอะ
อุ้ยพี่
ได้ไหม
อย่ามันผิดกฎ โอ้โหรุ่นใหญ่ด้วย
ก็ครับหมอ
ไม่เป็นไรครับ
เพื่อน เพื่อนลงมาก่อน
ว่าไงว่า
แสบคอ
ลงมาก่อน
โอ้โทษครับหมอ
เออใจเย็นครับไม่ทำอะไรแต่น้ำอ่ะ
มานี่หน่อย
ว่า
มานี่หน่อยไดยินไหมเนี่ย